ปรากฏการณ์ ในการที่จะ ถอนประกัน แกนนำ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ดูเหมือนหนึ่งว่าการประกันตัวของ แกนนำอื่นๆและรวมทั้งมวลชนนั้น ดูเหมือนว่า พยายามที่จะให้ ได้รับการประกันตัวไปเป็นจำนวนมากแต่คำถามว่าเหตุไฉน จึงจะ เอาแกนนำนปช เข้าเรือนจำรอบใหม่ หรือ กำลังจะเข้าสู่โหมดการต่อสู้รอบใหม่อันนี้เราก็คิดได้ค่ะ ก็เลยจับหาวิธีว่าเอาพวกนี้ เข้าเรือนจำเสีย หรือมิฉะนั้นถ้าไม่เข้าเรือนจำก็ปิดปาก พลาสเตอร์ เพราะว่าจะได้ไม่มีคนมา นำ การต่อสู้ของประชาชนหรือเปล่า ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าดูมันเกิดพร้อมๆกันในขณะเดียวกันกลุ่มพันธมิตรก็ออกมา พูดว่า รัฐบาลถ้าไม่เอาพรบปรองดอง จากรัฐสภาไอ้จาก วาระเนี่ยออก เขาจะชุมนุมยืดเยื้อและขู่ว่าจะชุมนุมหลายวันแต่ในขณะเดียวกัน ก็ ลุ้นต้องลุ้นกันระทึกว่าวันที่เก้าสิงหานี้ จะให้แกนนำเนี่ยไปติดคุกหรือเปล่าหรือถ้าไม่ติดคุก คือถอนประกันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านจะต้องทำอะไรบ้าง นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าคุณจตุพรก็ได้พูดไว้แล้วว่าพวกผมเป็นนักการเมือง มีอาชีพเป็นนักการเมืองมันต้องพูดอะนะก็คือการพูดก็คือถ้าพูดง่ายๆคือการพูดทางการเมืองก็คือการทำหน้าที่ หรือการทำอาชีพนักการเมืองนั่นแหละ ถ้าเป็นนักการเมืองแล้วไม่พูดคุณก็ไม่ใช่นักการเมืองแล้วนะฮะนี่พูดถึงในฐานะที่เป็นนักการเมืองและเป็นสสก็ตาม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดูภาพรวม ภาพรวมก็คือตุลาการรัฐธรรมนูญยับยั้งรัฐสภา แล้วในขณะเดียวกันตุลาการรัฐธรรมนูญก็ให้เลขาธิการไป ถอนประกันจตุพร ในขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ก็มาขอถอนประกัน คุณก่อแก้ว นะคะว่าคุณก่อแก้วพูดคุกคาม เรียนอยากจะพูดอย่างหนึ่ง เราจะเห็นว่านี่เป็น เสรีภาพจริงๆคุณก่อแก้วก็ไปให้สัมภาษณ์คนเดียว หรือแถลงอยู่คนเดียววิธีพูดของคุณก่อแก้ว ก็เป็นวิธีพูดในลักษณะที่ เป็นคำพูดในลักษณะ เขาเรียกว่าการเตือนทางการเมือง ที่คุณก่อแก้วพูดคล้ายๆว่าเป็นเหมือนอุตุนิยมวิทยาคือพูดได้รู้ว่า ถ้าถ้าแม้นว่า คืออันนี้ก็เป็นเรียกว่าท่าเหมือนกัน แต่ปกติอาจารย์ธิดาจะไม่ค่อยอยากจะพูดคำว่าท่า คุณก่อแก้วก็พูดในลักษณะแบบเดียวกันกับ ฝั่ง ตุลาการรัฐธรรมนูญเพราะตุลาการรัฐธรรมนูญพูดว่าถ้า ถ้าสสรจะแก้อย่างนั้นอย่างนี้ อาจจะมีปัญหากระทบกระเทือนสถาบัน คุณก่อแก้วก็พูดว่าถ้า ถ้าหากว่ามีการตัดสินไปในทิศทางที่มันสวน กับความเป็นจริง ในลักษณะที่มองว่า จะไป ซึ่งมันไม่ใช่เลยไม่มีใครคิดจะไปล้มล้างอะไรทั้งสิ้นเนี่ย อาจจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ขอตั้งข้อสังเกตว่ามันท่าทั้งสองทาง คือท่าของตุลาการรัฐธรรมนูญ ถ้าสสร ไปแก้อาจจะเกิดอย่างนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย คุณคุณก่อแก้วก็บอกถ้า แล้วก็ถ้ามันเกิดตัดสินไปในอีกทางล่ะ มันก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นการ สร้างสมดุลระหว่างท่าสองท่า คือท่าหนึ่งก็บอก อาจจะมีการไปเปลี่ยนแปลงระระบอบการเมืองการปกครอง อันนี้ท่านี้บอกก็ถ้าคุณไปตัดสินไปในแบบที่มันไม่ไม่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็คนรับไม่ได้ ก็จะเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นดิฉันจึงอยากจะแจ้งว่า อันนี้เป็นคำตอบ ของคำว่าถ้าซึ่งมีคนคิด คน คนละปีกรับไม่ได้ทั้งคู่ ฝั่งประชาชนก็รับไม่ได้ที่บอกว่าสสรจะมาเปลี่ยน รูปแบบการเมืองการปกครองเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้คนเสื้อแดงเข้าใจว่า ฝั่งอำมาตย์ก็รับไม่ได้พอเวลาคุณก่อแก้วพูด ว่าถ้า ว่าถ้าหากว่า บ้านเมืองมัน เลยเถิดไป จนกระทั่งไปไป ไปจินตนาการเลยเถิดแล้ว คนอาจจะรับไม่ได้ ก็อาจจะทำให้เกิดความ เสียหายเพราะคนรับไม่ได้ มันจึงเป็นท่าทั้งสองท่าเพราะนั้นต้องให้ความเป็นธรรม คือท่านท่าได้ คุณก่อแก้วก็ท่าได้เหมือนกันก็คือท่าท่าเพราะนั้นดิฉันอยากจะขอเตือนว่า ท่าเนี่ย นะหรือสมมุติเนี่ยอันตรายมาก นะฮะอันตรายมากเพราะฉะนั้น ก็มีคำแนะนำว่า ถ้าพูดคำว่าท่าก็ต้อง ในเมื่อทางฝั่งตุลาการรัฐธรรมนูญท่าแบบเดียว คุณก่อแก้วก็เลยท่าอีกทางหนึ่งนะฮะ ก็ก็เลยเป็นที่มาที่คุณนิพิฏฐ์ไปถอดถอนคุณก่อแก้ว เนี่ยจึงอยากจะเรียนอีกอย่างหนึ่งว่า ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะเป็นจินตนาการ ทั้งสิ้น เป็นจินตนาการทั้งสิ้น จึงต้องให้ความเป็นธรรม จึงต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะกับแกนนำนปชหรือประชาชนที่ผู้วิพากษ์วิจารณ์ด้วย เพราะฉะนั้น ท่านลองพิจารณาดู จะเป็นมวลชนคนเสื้อแดงหรือแกนนำคนเสื้อแดง ถูกตั้งข้อหารุนแรง เหมือนอย่างตอนนี้ที่ ฟัง เครือข่ายระบอบอำมาตย์สำคัญก็คือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ออกมาออกมาพูดน่ะ นะในลักษณะที่ ก็จินตนาการเรื่องการปรองดองว่าจะไป ทำให้คุณทักษิณ พ้นโทษนะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จินตนาการไปเนี่ย ก็คือในขณะนี้นี่เราเป็นฝ่ายถูกกระทำ ผังล้มเจ้า หรือข้อหาในเรื่อง การล้มเจ้าเนี่ยจริงๆมันไม่มี คุณทักษิณก็ไม่มีแกนนำก็ไม่มี มีบางคนที่เป็นรูปธรรมก็คือเรื่องหนึ่งหนึ่งสองผังล้มเจ้าก็เหลวไหล แล้วข้อหาทุกวันนี้ข้อหาผู้ก่อการร้าย ของแกนนำเสื้อแดงนะประชาชนทราบไหมคะว่า ความพยายามของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่จะ ตั้งข้อหารุนแรง กับแกนนำเสื้อแดงและประชาชนว่าเป็นผู้ก่อการร้ายทำให้ กลุ่มพ่อค้า กลุ่ม โรงแรมที่อยู่ราชประสงค์นั้นไม่ได้รับเงินประกันนะคะ เหตุผลเพราะว่า กลุ่มที่มีความเสียหายและมาด่าเราว่าเป็นพวกเผาบ้านเผาเมือง ไม่ได้เงินประกันเพราะเวลาประกันเนี่ยเขาเขียนเขารับรองแค่จลาจลเขาไม่มีใครเขียนผู้ก่อการร้ายเพราะผู้ก่อการร้ายในจินตภาพทางสากลนั้นน่ะมันต้องเป็นผู้ก่อการร้ายในลักษณะที่ เป็นผู้ก่อการร้ายจริง ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายที่แต่งตั้ง นะหรือที่โยนบาป ให้กับฝั่งที่ อยู่ตรงข้ามกันทางการเมือง เพราะฉะนั้นตั้งข้อหารุนแรงหนักๆเสร็จแล้วเอาคดีขึ้นศาล ทำให้มันยาว นะ แกนนำก็ถูกขังตั้ง ร่วมปี พอมีอะไรเกิดขึ้นมาเอ้ยพวกคุณ คุณเป็นพวกที่มีชนักติดหลัง คุณพูดเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้คนอื่นเขาไม่มีคดีแล้วถามว่าไอ้คดีรุนแรงที่ตั้งให้เนี่ย ต้องตรวจสอบว่าเป็นธรรมหรือเปล่า ท่านอย่านึกว่า สังคมโลกเขาจะไม่ดูนะ สังคมโลกเขาจับตาดูตลอด นะฮะเพราะว่าอย่าคิดไปว่ามันเหมือนสองร้อยปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น เนี่ยมันจึงเป็นความไม่เป็นธรรม ที่คนเห็นชัดๆนะว่าการตั้งข้อหาแกนนำก่อการร้ายหรือกระทั่งตอนนี้ มาบอกว่าแกนนำเสื้อแดงนั้นไปคุกคามศาลรัฐธรรมนูญขอโทษไม่ใช่ค่ะ ทำตามรัฐธรรมนูญของท่านนั่นแหละ ก็คือยื่นถอดถอนแต่ตอนยื่นถอดถอนต้องล่าลายเซ็นนั่นน่ะ มันก็ต้องนัดกันสิคะเพราะว่าเราอยากจะทำให้มันเร็วๆนะก็นัดกันก็วันนั้นเองนี่แหละที่เราได้รายชื่อประมาณ สามหมื่น กว่ารายชื่อภายในวันเดียว และใน สามหมื่น กว่ารายชื่อนั้นเราส่งให้ท่าน สองหมื่น กว่าและที่เหลือที่เรากำลังเก็บรวบรวมอยู่เรื่อยๆก็ประมาณร่วมแสนรายชื่อ คือคนเสื้อแดงเขาจะใจเย็นเขาเห็นว่ามันพอแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นที่เขาจะ ทำต่อแต่ดิฉันอยากจะบอกว่า ทำเถิด นะฮะถ้าเป็นความสมัครใจของท่านที่คิดว่าการถอดถอนนั้นถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ คือนี่ ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะฮะไปยื่นถอดถอนเสร็จพอพอเอารายชื่อไปส่งให้ก็กลับ ก็กลับและไม่มีใครนัดกัน ที่เวลาไปพูดน่ะเนี่ยอยากจะเรียนว่าที่คุณจตุพร บอกบนเวทีว่า ประเดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะมีพวก พี่พี่น้องทั้งหลายเขาจะได้มาคุยต่อมันไม่มีอะไรเกินไปกว่าว่าถ้าคุณจตุพรพูดนานเกินไปพี่น้องเขาก็จะไม่ได้พูดแล้วบางครั้งเวลานั้นเป็นเวลาถ่ายทอดนะคุณจตุพรก็จำเป็นที่จะต้องสงวนเวลาให้พี่น้องเขาได้พูดบ้างแต่ไม่ได้มีการนัดหมายว่าอ๋อจะให้คนนั้นพูดเรื่องนี้คนนี้พูดเรื่องนั้นไม่มีหรอกค่ะเพราะต่างคนต่างขึ้นเวทีนึกอะไรขึ้นได้ก็พูดดังที่ดิฉันได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่า ไม่มีหรอกที่เขาจะมานัดกันว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร นะอย่างมากเราก็จะเตือนกันว่า อย่าพูดอะไรที่มันหยาบคายเลย นะฮะแต่หยาบคายของไพร่เนี่ย กับหยาบคายของอำมาตย์นั้นอาจจะมีดีกรีแตกต่างกันดิฉันยอมรับ นะดิฉันยอมรับ คือพูดตรงๆว่าภาษาไพร่อาจจะ คำที่ไพร่ฟังแล้วอาจจะดูไม่หยาบเท่าไหร่แต่อำมาตย์อาจจะฟังว่าหยาบก็ได้ก็เข้าใจแต่เราก็พยายามเตือนกันเพราะเราเองเราก็ต้องเตือนกันอย่างถนอมรักกันก็คือว่า ไอ้ที่หยาบคายหรือมีอะไรที่ มันดูน่าเกลียดเนี่ยอย่าพูดเลย แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะพูดกันเพราะฉะนั้นผู้พูดแต่ละคนเนี่ย เขาก็รับผิดชอบอย่างกรณีคุณเจ๋งคุณเจ๋งก็ออกมา พอรู้ตัวเนี่ยก็ออกมาขอโทษคืออยู่ๆคุณเจ๋งนึกจะพูดก็พูดซึ่งเป็นพวกเราก็จะเป็นเช่นนี้อยู่เสมอ ถามว่าถ้าเราได้นัดแนะกันดีไหมดีค่ะแต่มันเป็นไปไม่ได้ ตัวดิฉันเองนั้นจะสะดุ้งทุกครั้ง นะฮะเหมือนกับ ในหลายๆครั้งเพราะว่า เรามีประสบการณ์ในการต่อสู้เรารู้ว่า คำพูดบางคำนั้นอาจจะทำให้เขาไป ขยายความขัดแย้งได้ นะฮะแต่ว่าถ้าพวกพูดไปแล้ว เราก็มีหน้าที่อะไรก็คืออธิบาย นะอธิบายความเป็นจริงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณเจ๋งก็ได้รับผิดชอบในส่วนที่คุณเจ๋งพูดนะฮะคุณยศวริศเนี่ยฮะ ก็รับผิดชอบในส่วนที่พูดก็คือออกมาขอโทษและดิฉันเชื่อว่าก็ไม่มีใครไป เพราะว่าคนเสื้อแดงนั้นพูดตรงๆนะเขามีวินัยดิฉันพูดตรงๆเลยว่ามีวินัยมากกว่าแกนนำหลายคนด้วยซ้ำ เพราะว่าแกนนำหลายคนก็ตามสบาย นะตามสบาย เพราะว่า ไปนึกอะไรได้บนเวทีก็พูดอย่างนั้นเลยนะนี่นี่คือความจริง นี่คือความจริงเราไม่มีอะไรเสแสร้งหรอกค่ะ แล้วเรา ถ้าแม้นว่าเรา เป็น กองกำลังแบบที่ท่านท่านคิดน่ะ นะมีระเบียบวินัยนั่นเป็นกองกำลังของ ฝั่งของ ระบอบอำมาตย์ ที่มี ระบบต่างๆอยู่ด้วยตัวเองแต่ของเราไม่ใช่เป็นประชาชนเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นเสรีชน นี่ก็เรียกว่าดีมากแล้วที่เรียกว่าเราพูดอะไรอย่างวันนั้นเนี่ย วันที่ ของคุณจตุพรไม่มีป้ายประท้วง ศาลยุติธรรมเลย ไม่มีกระทั่งคำพูดถึงตุลาการรัฐธรรมนูญ วันนั้นที่เราไปอยู่หน้ารัฐสภาเราก็ไปถอดถอนเฉยๆนะเพราะนั้นฉันก็คงจะ ในในประเด็นนี้ก็คงจะพูดเพียงแค่นี้ว่าก็ขอให้ท่านเข้าใจว่า เราอยู่กันอย่างพี่น้องเพื่อนฝูง อย่างคนที่รักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรม และอยู่กันด้วยหัวใจ ก็คือผูกพันด้วยหัวใจเราไม่ได้มี ระเบียบ เราไม่ได้มีกฎ ไม่ได้มีวินัยแบบแบบเป็นเป็นเราไม่ใช่ พรรคปฏิวัติเราไม่ใช่กองกำลังปฏิวัติเราเป็นประชาชนทั่วทั่วไปที่มารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเท่านั้นเองเท่านั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมองเราเกินเหตุไป นะทีนี้ปรากฏการณ์ตัวนี้ก็แปลว่าด้านหนึ่งมีความพยายามจะสกัด แกนนำ อีกด้านหนึ่งก็คือปล่อยให้ ทางฝั่งของ พันธมิตรออกมานะฮะทางฝั่งของพันธมิตรออกมา ปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยนะฮะดิฉันจึง อยากจะ ให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงได้เข้าใจว่า นี่เป็นความพยายาม ตั้งหลัก นะ ในการที่จะ เมื่อเห็น ฝั่งประชาชน หยุดและถอยไประดับหนึ่งก็เป็นความพยายามรุกต่อ รุกต่อก็คือบอกว่า ปรองดองไม่ได้ มีคนถามสนธิลิ้มทองกุลเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเขาบอกเดี๋ยวก่อนเรายังไม่ต้องพูดถึง เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ตุลาการรัฐธรรมนูญสกัดไว้นั้นได้ผลละ เมื่อได้ผลแล้วเขาก็มา จัดการเรื่อง ปรองดอง นะโดยยื่นเงื่อนไข ในสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ คืออะไรคือยื่นเงื่อนไขว่าให้เอาออก เอาออกจากวาระ คำถามว่า รัฐสภานี้มาจากไหนมาจากการเลือกตั้ง ของประชาชน มาจากรัฐธรรมนูญห้าสิบนะการที่มีพรบปรองดองหยุดยั้งโดยพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ ถูกไหมคะ ก็เลยกองกำลังพันธมิตรออกมา พอเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญก็หยุดยั้งโดยประชาธิปัตย์ไม่ได้ตุลาการรัฐธรรมนูญก็ออกมาหยุดเพราะฉะนั้นพอเกมตุลาการรัฐธรรมนูญในเรื่อง อาการแก้ไขรัฐธรรมนูญดูเหมือนจะได้ผล เกมปรองดองก็ออกมา เกมปรองดองก็ออกมาเพราะฉะนั้น นี่คือความพยายาม ในการรุกรอบใหม่ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงอยากจะ บอกพวกเราว่าการตั้งหลัก นะครั้งนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยต้องพิจารณาว่าการที่จะเป็นรัฐบาลนั้นให้ยาวนั้นเราเห็นด้วย แต่เกมต่างๆนั้นท่านต้องระวังว่า ท่านจะทำให้การต่อสู้ประชาชนเสียหายหรือเปล่า ยกตัวอย่าง เช่นปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในขณะนี้ มีสามเรื่อง หนึ่ง การลงประชามติ นะคะ สอง การแก้เป็นรายมาตรา นะคะโดยรัฐสภา คือการลงประชามติยังมีคำถามว่าลงก่อนหรือลงหลัง หรือลงสอง สองครั้ง ซึ่งคุณจรัญ ภักดีธนากุลยังบอกเองว่าแล้วใครบอกว่าลงสองครั้ง อ้าว เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ดิฉันว่าต่อไปนี่ภาษาไทยกับ ตุลาการนี่คงต้องควบคู่ไปด้วยกัน ก็คือตุลาการรัฐธรรมนูญที่อ่านเนี่ยคนก็เข้าใจว่า ต้องให้ทำประชามติก่อน คือถ้าทำหลังเนี่ยมันก็เป็นไปตามร่างเพราะในร่างนั้นน่ะมีอยู่แล้ว นะยกเว้นที่จะตีความใหม่ว่าตุลาการรัฐธรรมนูญบอกว่าให้ทำประชามตินั้นน่ะ ก็คือทีหลังก็ได้ซึ่งหลายคนก็ตีความอย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตาม การทำประชามตินั้นนะฮะ ดิฉันอยากจะให้ หรือการแก้เป็นรายมาตรา นี่เป็นยุทธวิธี ที่ท่านต้องพิจารณาว่าจะทำให้พ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์หรือเปล่า สมมติ ประชามติออกมา ด้วยความอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่งกลายเป็นว่าแก้รัฐธรรมนูญห้าสิบนะ ไม่ได้ นะ ตรงนี้นี่ มีผลต่อการต่อสู้ประชาชน แต่หลายคนก็อาจจะบอกว่างั้นก็เราก็ไปแก้เป็นรายมาตรา แต่ความชอบธรรมมันจะมีปัญหา ดิฉันอยากจะตั้งข้อสังเกต นะฮะ ในเรื่องประชามตินะฮะ ก็คือดูเผินๆประหนึ่งว่าการทำประชามตินั้นชอบธรรมดิฉันก็เห็นด้วยชอบธรรม คำถามว่า คุณทำ ตอนไหน ทำก่อน ทำหลังหรือต้องทำทั้งก่อนและหลังนี่ก็ต้องตีความ เพราะว่า ในประเด็นที่อ้างว่าจะต้องผูกพันเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าจะต้องมีคนตีความว่าประชามตินั้นต้อง มี คนออกมาใช้สิทธิ์ก็ไม่พอนะที่ว่าครึ่งหนึ่งอ่ะดังที่ดิฉันได้อ่านว่า ในกรณีที่มี กฎหมายบัญญัตินะฮะ ประชาในมาตราหนึ่งหกห้าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ย่อมมีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ ดิฉันได้เคยพูดไว้แล้วในประเด็นที่ตีความได้กำกวมก็คือว่า ออกเสียงเนี่ยการชนะเนี่ยต้องครึ่งหนึ่งของผู้ออกเสียง นะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่า ออกเสียง ให้แก้ทั้งฉบับ จะต้องมากกว่ายี่สิบสี่ล้านเสียง นะมากกว่ายี่สิบสี่ล้าน ไม่ใช่มากกว่า ครึ่งหนึ่งของผู้มา นั่นนั่นเป็นประเด็นหนึ่งแล้วก็มีผู้ยกประเด็นใหม่ว่า เรื่องนั้นจะต้อง นะฮะ ในในในวงเล็บสองใน วรรคสองก็คือต้อง ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ นะ เพราะฉะนั้นหรือเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลหรือคณะบุคคลจะกระทำไม่ได้เพราะนั้นดิฉันคิดว่ารัฐสภานั้นต้องใช้ความคิดให้มาก การที่ท่านจะกระทำการใดๆนั้น ท่านจะกระทำโดยผลประโยชน์ส่วนตัว คิดแต่เพียงว่าท่านจะได้เป็นรัฐมนตรีนาน คิดแต่เพียงว่าจะได้รัฐบาลอยู่นาน แล้วทำให้การต่อสู้ของประชาชนนั้นเสียหายดิฉันไม่สนับสนุนเพราะดิฉันมองว่าการสนับสนุนของประชาชนนั้นคือเส้นชีวิตของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะดิฉันต้อง ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก็มาพบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ท่ามกลาง สิ่งบำรา ความหวานปรนแปรหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความคืนขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเร็วร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเร็วร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย